ดิฉัน Sales Master ธัญพร ราชจำนง จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะ ถามว่าตื่นเต้นไหม ทุกท่านคิดว่าดิฉันตื่นเต้นไหมคะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะ ดิฉันค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ แล้วก็เปิดธุรกิจร้านกาแฟค่ะ เล็กๆนะคะ เพื่อเลี้ยงชีพค่ะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราทำงานทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ หยุดไม่ได้ ลาไม่ได้ ป่วยไม่ได้ค่ะ ถ้าเราปิด เราก็จะไม่มีรายได้ค่ะ ค่ะ ก็เลยคิดว่า อยากจะมองหาอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่สามารถทำให้เราเหมือนที่เขาบอกว่าแพสซีฟได้นะคะ เอ่อ เหมือนอย่างที่เขาบอกว่า คือเวลาเรานอนหลับ เราก็มีเงินเข้าในกระเป๋าเราได้ค่ะ ก็เลยมองหาอาชีพแบบนี้ค่ะ ก็ด้วยความโชคดีค่ะ ได้เจอพี่ท่านหนึ่งนะคะ เขาก็มาเล่าเรื่องราวของอะโทมี่ค่ะ ก็ตอนแรกค่ะ ก็แค่ใช้สินค้าค่ะ ด้วยชุดโฟร์เซตก่อนนะคะ ก็พอใช้ไปใช่ไหมคะ รู้สึกว่าคือหลงรักสินค้าเลยอะค่ะ แต่ว่าแบบ เหมือนเจอผู้ชายที่เราถูกสเปคเลยค่ะ ตอนนั้นด้วยชุดโฟร์เซตค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เข้าเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ถูกชักชวนให้มางาน SA ค่ะ พอมาก็กลับไปก็ไปเรียนรู้เพิ่มค่ะ แล้วก็ไปบอกกล่าวไปชวนไปหา partner ค่ะ ใครมาก็พูดเรื่องอะโทมี่ค่ะ ดิฉันจากที่ว่าเปิดร้านขายของทุกวันใช่ไหมคะ ก็ทำวันหยุดหนึ่งวัน ซึ่งมีวันหยุดหนึ่งวันเพื่อออกไปแชร์อะโทมี่นะคะ ทำไปทำมาค่ะ ก็ได้เจอ partner ค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ซึ่ง partner ค่ะ เขาตื่นเต้นกว่าดิฉันอีกค่ะ พอไปเล่าเรื่องราวอะโทมี่อะค่ะ แล้วก็เลยทำให้พี่จอยนะคะได้ขึ้นมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ แล้วก็ partner ทุกๆท่านค่ะ ที่เราทำงานกันเป็นทีมเวิร์กมากๆนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นของพี่จอยนะคะ วันหน้าค่ะ จะต้องเป็นของ partner ของดิฉันค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณบริษัทอะโทมี่มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ